ปลาช่อนแม่ลานะคะ ยังไม่ทอดนะคะ โลละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทอดแล้วนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยนะคะ ตัวละสองร้อยห้าสิบนะคะ หมูอบขีดละห้าสิบนะคะ ไก่อบชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ปลาสลิดทอดกรอบไร้ก้างนะคะ ถุงเล็กนะคะหนึ่งร้อยนะคะ ถุงใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ข้าวหน้าปลาสลิดทอดนะคะ กล่องละหกสิบบาทนะคะปอเปี๊ยะไส้กุยช่ายนะคะ ไส้แซลมอนนะคะ ไส้คอนชีสนะคะ ไส้ผักขมชีสนะคะ แคบหมูนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะสี่สิบบาทหกสิบบาทและหนึ่งร้อยนะคะ เค้กส้มหน้านิ่มนะคะ ชิ้นละสามสิบห้านะคะ เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะชิ้นละสามสิบห้านะคะ หมอนทองภูเขาไฟนะคะศรีสะเกษร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท